อร่อยไหมแทยอง
Yes. Hi guys, today we will celebrate my sister's test because she got the most highest score in the class.
Test.
เหรอคะฮันนี่ test ได้เท่าไหร่คะ
แปลว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
10
วันนี้เนี่ยน้องผมสอบได้คะแนนเยอะที่สุดในห้องผมเลยจะมาฉลองคะแนน ฉลองครับ
สอบวิชาอะไร
วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
เหรอคะ ได้เท่าไหร่คะ
English.
She got English 10 by 10.
ว้าว กินเยอะๆค่ะ อร่อยไหมสเต็ก
Yum.
อาม่าทำให้อร่อยไหม
Yes.
บ๊ายบาย
Bye bye guys.
อืม
COVID.